ไม่ไหวแล้วบอกแล้เสยเสียงเสียงน่าตูนูไปเสียงเพลงดีกว่าแล้วหอก่ยากฟังเสียงเพลงี่บอกอะที่บอกนะที่บอกอ่ะบอกบอกเสียง ถูกถ้าจริงๆแล้วเขาเรียกบิดบอกได้นะนี่บิดบอกเออบิดบอกบิดบอกเหมือนกันใช่บิดบอกเออเพื่อนบิดบอกเรียกบิดบอกได้นะทำต้องถอยได้โอ้โหอย่างท่้นใส่หน้าเลยอทะต้องถอยได้ได้จริงจริงอ๋อโอเคเป็นสติ๊กงกฤษอ่อามาแล้วงรันนี้มีโชว์โชว์หนึ่งวันนี้ก็คือเตรียมมาครับผมที่มานได้หรอใช่แต่จะเป็นเสียงแบบเอาแบบไม่เตรียมมาไหมอะไม่เตรียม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 เกีนะครับ จะเป็นเสียงแบบเออเสียงบีบบ็อกลองผสมกับเสียงโดนัลด์ดับผสมกับเสียงต่างๆอะไรอย่างนี้ครับอ่าใช่ยังต้องเดี๋ยวพี่สกัดอีกวกงรสกัดอีอะพอไปหลอกไว้ตุ้อีกบอหลอกอะไรนะหลอกไวเอกิเริ่มเาสู้ตุ้ไม่ไดโอเคครับขววงก่อนนะ ผสมกับเสียงสักแค่นับไม่เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนด้นเสียงไรก่อนเนี่ย